โอ้ยเหนื่อย เป็นไปตามคาดนะพี่น้อง ไม้ปลูกอะโคตรยากกว่าไม้ร่วงงอกเอง ต้นนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกพี่น้อง เป็นต้นที่แปดที่เก้าจะใส่มดไหมน้อเนี่ย ในรถก็เต็มแล้ว อึ๊บ โอ้โห สวัสดีครับผม พบกับเขียว Korat Bonsai Farm นะครับ พามาหาคุดตะโก เอ้ยไม่ใช่อีกแก มาขุดมะพร้าวสวน นี่ มะพร้าวที่ร่วงงอกสวนแต่ว่าไม่ได้ฟรีนะครับ พี่น้องซื้อเจ้าของสวนอ่าเจ้าของสวนเขาก็แบ่งขายให้พวกที่มันร่วงงอกหรือว่าเป็นไม้ปลูกที่ไม่ต้องการก็ขุดของยายคนหนึงไปแล้วนะอ่าแต่ว่าถ่ายคลิปไม่ได้ติดเพลง ตอนนี้ก็ มาขุดอีกเจ้าหนึ่งเดี๋ยวจะพาดูต้นที่ขุดก่อนสักต้นสองต้น เราก็ดูต้นที่ขุดของยาย แต่เรากลับไปดูที่บ้าน ว่าขุดเสร็จแล้วได้แบบไหนไปมั่ง นี่นะครับ ต้นก็ ประมาณแขน นี่ ผมตัดยอดยอดอย่างนี้เลยพี่น้องเพราะว่าผมเอารถเก๋งมา ผมใส่รถเก๋งไม่ได้ ตัวได้ไปประมาณ เอ่อสิบต้นแล้วจากของยาย บ้านหนึ่งที่ให้ฟรีนะครับ เป็นไม้ใต้ดิน เป็นมะพร้าวใต้ดิน <laughs> คนไหนไม่เคยได้ยินไปดูนะครับมะพร้าวใต้ดิน เดี๋ยวจะไปถ่ายดูดีๆอยู่บ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูต้นอื่นที่จะขุด ทำการขุดเสร็จแล้วหนึ่งต้นพี่น้อง ไปไปมาๆก็เป็นคลิปขุดแล้วกันเนาะเออขุด เนี่ย คือไม้แบบนี้มันเป็นไม้ที่ ร่วงงอกเองนานหลายปีแล้วกะลามันจะแตกหมดนะครับนี่กะลามันผุ แต่ผมไม่อยากเป็นตุ้มดินไปแบบนี้นะพี่น้องนะ นี่ซื้อเจ้าของสวนก็ มียอด เดี๋ยวไปใช้วิธีแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปอื่นๆนะครับ จะนำเสนอไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันพี่น้องต้นนี้ไว้นี่แหละ ต้นที่เราจะไปขุดเป็นไม้ปลูก เป็นไม้ปลูกนะครับ เป็นมะพร้าวปลูก แต่ว่ายายแกจะเอาออกเพราะว่าภาษา Korat เขาเรียกว่ากลีบส้ม เป็นมะพร้าวน้ำหอม แตกใบจริงแล้วสูงประมาณหนึ่งเมตร ต้นนู้น อ่ะ ได้ประมาณหกเจ็ดต้น ลำต้นเนี่ยลำต้นก็ประมาณเนี่ย ผมจะเอาใส่รถเก๋งไปได้ไหมเนี่ย รถเก๋งก็ได้มาจากบ้านยายแล้วนี่จะรอดไหม อันนี้เป็นไม้ปลูก อ่าเดี๋ยวทำการขุดเด้อพี่น้องเด้อ จะเอาไปแบบใบจริงเลย เป็นที่น่า เป็นเป็นเป็นตาเหนื่อยเลยพี่น้อง ไม้ปลูกจะขุดยากกว่า กว่าไม้ที่ร่วงงอกเองธรรมชาติเพราะเจ้าของเขาจะขุดหลุมแล้วฝังลงไป แล้วมันจะลึกกว่า ไม้ เนาะเพราะว่าอันนั้นมันร่วงงอกเองมันก็แทงรากไปแล้วก็ซับแต่อย่างเงี้ยเขาขุดเป็นหลุมลึกลงไปแล้วก็ ทำอะไรเงี้ยมันจะขุดยากกว่า รอดหรือไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันพี่น้อง เป็น เป็น โอ้ยเหนื่อยเป็นไปตามคาดนะพี่น้อง ไม้ปลูกอะขุดยากกว่าไม้ร่วงงอกเอง เพราะว่าเขาขุดหลุมลึก เหมือนขุดตาลเลยเลยพี่น้องเลย เนาะ เหมือนขุดต้นไม้ใหญ่อะเพราะว่ามันต้องตามลงไปลึกเพื่อให้มันได้ตุ้ม คืออยากเอาไปทั้งอย่างนี้เลยให้มันรอด เดี๋ยวเราไปใส่กระถาง นี่ต้นที่สองเองนะของของเจ้านี่นะครับเจ้านั้นที่ขุดตะโกไอ้หลงจะเป็นตะโกมะพร้าวใต้ดินนะของยายคนที่ให้ ตอนนั้นสิบสองต้น นี่สิบสี่สิบห้ารวมแล้ววันนี้น่าจะได้ยี่สิบต้นนะ เดี๋ยวขุดต่อก่อนนี่ ลึก เพราะมันเป็นมะพร้าวปลูกอย่างที่บอกโอ้ยหนวดเริ่มมาแล้วเดี๋ยว <laughs> ถ่ายกันหลายคลิปแล้วเนี่ย เอาขึ้นมาได้เลยพี่น้อง แต่ยังไม่ได้แต่งตุ้มหรอก นี่ราก ไม่มีกะลาให้โชว์นะเพราะว่าเป็นมะพร้าวปลูกเนี่ยแล้วผมก็จะไปปลูกอย่างนี้เลยไปปลูกให้กระถาง แล้วก็ ดึงใบ แต่ให้มันติดก่อนนะเอามาดูต้นต่อไป นี่ ได้สองต้นนะสวนเนี่ยสองต้นละนุ่นอีก นี่นะครับต้นหนึ่งเหมือนกันเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวปลูก นี่ คือเจ้าของบอกว่าปล่อยเอาไว้มันก็จะกรีดส้ม คือมันจะบังส้มส้มโอนะพี่น้องนะ ภาษา Korat ก็เรียกกรีด กรีดกรีดทางนั่นแหละบังแดดบังเงาอะไรประมาณนี้พี่น้อง ต้นนี้ดินล้วน ขุดง่ายกว่าต้นเมื่อกี้นี่แต่นะก็น่ากลัวตุ้มจะแตกง่ายกว่าเหมือนกันเพราะเป็นดินปนหิน กลัวตุ้มแตก ได้ขึ้นมาแล้วครับ ตุ้มไม่แตก แต่จะแตกตอนใส่รถนี่แหละดันทะลึ่งเอารถเก๋งออกหาต้นไม้คือจริงๆไปหาคุดตะโกแล้วมันไม่ได้ พอดีคุดแล้วเจ้าของเขาหวง ก็เลย มาหา ป่ามะพร้าวแล้วก็ได้มะพร้าวแทนนะ ได้อีกต้นหนึ่ง เป็นสามต้นแหละ โอ้แตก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 ตุ้มแตกเอานอนดีกว่า นี่ นี่อีกต้นหนึ่งอยู่ไหนวะ โคตรวางไว้ ลืม โอ้ยเหนื่อย อันนี้ไม่ต้องถมเดี๋ยวเจ้าของเขาจะมาปลูกส้มปลูกอะไร ไปดูต้นอื่นพี่น้อง มีการเหลืองการส้มเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกัน นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นก็ ใหญ่ๆเพราะว่าเป็นมะพร้าวปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอม โอ้ยเสียงหอบฉันเนี่ย นี่อันน่าจะคุดง่ายอยู่วะเพราะว่าเหมือนรดน้ำไว้ เราก็อยู่ในในบ่อ เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆ ต้นนี้น่าจะขุดง่ายพี่น้องแล้วรากกำลังเดินเลยนะเนี่ยรากไม้กำลังเดินเลยเนี่ย ไม้ปลูก ถอนหญ้าเพราะว่าต้นนี้ขุดง่ายอยู่ ดินดินมันอ่อน แต่จะแต่ว่าขุดง่ายเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะ เพราะว่า เนาะ บอนไซสายมะพร้าวสายขุด ตะเวนหาขุดหาซื้อตามสวนชาวบ้านเขานี่แหละ แต่ขุดเอง แล้ววันนี้ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาเด้อพี่น้องจะถือมือสั่นงึกงึกเลยแหละ เหนื่อย รอไปรวมยี่สิบเลยเนี่ย สองเจ้า ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องแต่ต้นนี้ด้วยความที่ดินมันเปียกนะ มันตุ้มมันจะแตก เราคงต้องมัด มัดสักหน่อยเพื่อความชัวร์ เพราะว่ามันเปียก มัดเสร็จเรียบร้อย เพื่อความชัวร์ ตั้งแต่ต้นนี้ต้องตัดกิ่งออกพี่น้องเลยดูมัน มันสูงกว่าต้นสองต้นนู่น สามได้สี่ต้นนี่แหละแต่สองต้นที่คุดเป็นไม้ปลูกน่ะ ต้นนั้นยังไม่สูงเท่านี้ต้นนี้สูงมากอันนี้ต้องตัดกิ่งออก ตุ้มหัวเล่า ต้นนี้สูงปรี๊ดเลยครับ เจ้าของสวนเดินหาให้เป็นไม้ที่ ลูกมันร่วงกองมาไว้แล้วงอก ต้นก็ ต้นโคนใหญ่ สมควรเลยเท่ากระป๋องกาแฟ เอออันนี้จะงัดไปเลยแล้วกันเพราะว่า มันน่าจะนั่นง่ายเนี่ย เออขุดเป็นตุ้มง่ายเพราะไอ้ไม้แบบนี้ขุดง่ายครับ มันมีเพราะว่ามันงอกจากกะลา มันไม่ได้ขุดปลูกเหมือนมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมนั่นก็ขุดหลุมปลูกโอ้ย ลึก เป็นครึ่งแขนเป็นศอก อย่างนี้เดี๋ยวซาบลากเอาเลยแต่ว่าคัน อยู่ป่าอยากหาเลยพี่น้อง นี่ ซาบงัดขึ้นมาแล้ว นี่ แบบนี้ขุดง่าย แต่ว่าก็ โอกาสรอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันมีไอ้เปลือก แต่มันต้องตัดอันนี้เอาก่อน ไม่ได้เอาเครื่องมือมาเพราะว่ายายก็เดินหาให้เจ้าของสวนเดินหาให้ โอ้นี่เที่ยงเลยเดี๋ยวพี่น้องก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เมียโทรตามแล้ว เหลืออีกห้าต้น ต้นนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกพี่น้องเป็นต้นที่แปดที่เก้าแหละจากตอนแรกเจ้าของสวนบอกยายแกบอกว่าไม่ไม่มีไม่ค่อยมีตอนนี้แกเริ่มหาให้ได้เริ่มเยอะแหละจากแค่ต้นสองต้น ตอนนี้กลายเป็นคนทำความสะอาดสวนไปแล้วนะพี่น้อง <laughs> ข่าวข่าวลือแพร่กระจายไปเร็วมากเลย พอ แบบ เขาพูดคุยกันนะนะว่ามีคนออกหา อ่าซื้อมะพร้าวร่วงงอกตามสวน ก็ จากที่แรกไม่มีใครขายนะไม่มีพอเริ่มมีคนนึงขายก็เริ่มมีคนอื่นขายขายขายตอนนี้จากหาไม้ไม่มีกลายเป็นหาเงินจ่ายไม่มีแล้วเด้อตอนนี้ <laughs> ติดหนี้เขาไว้ <laughs> เซ็นไปก่อน <laughs> เดี๋ยวตามมาจ่ายเอาคุดกันพี่น้อง ต้นที่เก้าเลยมั้งเนี่ย ได้แล้วนะพี่น้อง หาต้นต่อไปเนี่ย จากตอนแรกไม่มีตอนนี้มีจนคุดไม่ทัน เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น <laughs> จากจากเท่าแขนตอนนี้กลายเป็นเท่าขาเท่าแข้งแล้ว มันจะลุ่งหรือจะร่วงเอาให้รู้ไปเลยพี่น้องสำหรับผมนิสัยผม ทำอะไรทำก็จริงจังเลย ตั้งใจถ้ามันล้มเหลวก็คือ ล้มเลิกล้มเหลวก็คือล้มเลิกแต่ถ้าล้มเหลวแบบคาใจผมก็จะทำต่อไปอันนี้ปกติผมทำอะไรไปให้สุด ต้นที่สิบของสวนนี่โอ้ยสงสารรถเก๋งเถอะ สภาพ สภาพผมตอนนี้นะพี่น้อง ต้นที่สิบ เหงื่อโชกเลย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง จะเที่ยงครึ่งแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าต้นนี้ใหญ่ นี่ ยังไม่ขาดอีกต่างหาก เออขาดแล้ว ในที่สุดก็ขาดทักที อู้ ต้นขนาดโคนขา ตุ้มก็ เหมือนคุดตะโกคุดข่อยยังไงไม่รู้ นี่ จะลุ่งหรือจะล่วงพี่น้องเลย ยาย ยายบอกคุดนุ่นอีกต้นหนึ่ง ใหญ่เท่ากัน มาถึงต้นสุดท้ายของสวนนี้แล้วครับพี่น้องต้นที่สิบเอ็ดสิบสองประมาณนี้แหละอู้อยู่หลังมดแดงด้วยเนี่ย มดแดง หลังเบลอเลย เราอยู่ก็อะไรไม่อยู่นะอยู่ก็เครือตำเยด้วย เนี่ย อ่ะโคตรต้นสุดท้ายจะได้กลับบ้าน หิวข้าวแล้วจะบ่ายหนึ่งแล้ว ทำการขุดเซ็ตหมดแล้วทุกต้นพี่น้องตอนนี้ยกมาสองก้อนเดี๋ยวไปยกส่วนที่เหลือมาในรถอีกเจ้าหนึ่งก็มีอยู่ เดี๋ยวไปดูส่วนที่เหลือกัน โอ้โห เหนื่อย สิบกว่าต้น อันนี้เจ้าของเขายังเก็บไว้อยู่เป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่สามต้น นี่ครับ กองเนี่ย คือเจ้าของเขา คุณยายเขา เอาออกเพราะว่าหนีป่าส้มนี่จะเน้นเห็นว่ามีมะนาวมีส้มโอมีกล้วยมีอะไรมีใบเตย มะพร้าวก็เลยเอาออก ก็เลยผมได้สัมปทานมา นู่นสองนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่ขุดสิบต้นครับพี่น้อง ใจแทบขาด ทำการขนมาหมดแล้วนะพี่น้องครับ นี่ นี่เป็นไม้ขุด ต้นขนาดนี้ เป็นไม้ขุดสิบต้นนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นไม้แทงหน่อเป็นไม้กะลาอย่างที่บอกเขตบ้านผมมันเป็นแต่ มะพร้าวกะทิ แต่สองต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมซึ่งเจ้าของเขาให้เอาออกผมจะไปปลูกอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวมาดูในรถที่ขุดมาของยายอีกเจ้าหนึ่ง ว่าจะใส่ไปหมดไหมพี่น้องสงสารรถแท้ นี่นะครับ เห็นไหม เต็มรถร้อนอบอ้าวเลยตอนเนี้ย เป็นไม้ที่ขุดใต้ดินมาจากของยายอีกเจ้าหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไปตามเจ้าของเข้ามาคิดเงิน คิดค่าเสียหายกันครับพี่น้อง นี่ ได้สิบต้น เป็นไงบ้างครับพี่น้องบรรยากาศบอนไซสายคุด หามะพร้าวจากมามาคุดตะโกกลายเป็นมะพร้าว ซัดไปสองสวนสองเจ้านะ ถ้านับทั้งหมดน่ะยี่สิบห้าต้น เดี๋ยวไปดู ในรถที่บ้านกันนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ พาเที่ยวสวนพาการหามะพร้าวเหมา สวนขุดเองนะครับพี่น้อง เออตอนนี้บ่ายหนึ่งหิวข้าวแล้ว ยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสวนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm อยู่ในโหมดของบอนไซมะพร้าวมะพร้าวบอนไซ เดี๋ยวเราไปดู การ ไม้ทรงอื่นๆที่อยู่ในรถที่บ้านอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องนะฝากติดตามด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับผม หาซื้อเขาตามร่องสวนอันนี้ไม่ได้ซื้อย้ายเขาให้